สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ เนื้อติดมันแล้วก็ตับสดนะครับวันนี้ผักข้างเคียงก็คือที่มีผักลันเตาแล้วก็มีหลอกแคแล้วก็มี ลักชูค่ะเนี่ยลักชูเนาะ นี่คือลักชูแบบสวยๆเลยครับ มา กินกันก่อนอื่นเหมือนจะจิก
อืม
อืม
ทั้งพิเศษคมมาก
อืม น่าคมแล้วอำลำฮะ
เราเสียมามือนะ
เนื้อติดมันครับ น้ำจิ้มแจ่วเผ็ดๆขมๆ อืมข้าวเหนียวมารู้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเป่าข้าวเหนียวมาก่อนหิวข้าว อืม อืม
แก่ป้อน
ข้าวเหนียวถั่ว อืม กับข้าวเหนียว
อืม อันเป็นหนึ่งลอดถู อันถูปีนั่นน่ะมา
อืม อ่ะ
หืม
อืม
เป็น
อืม อืม เนื้อติดมันเหมือนเนื้อห้องไห้นะครับ ก็เป็นเมืองไม่ใช่ไปหาหมูพังก่อน
อือฮึ ใครอ่ะ
มาตั้ง เขียวๆเลยครับ โหระพา อืม อร่อยมาก อืม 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 สับ ห้ามเหนียวมากวัน
อืมต่ำยองอ่ะ
นะครับ อืม อืมตามด้วย โหระพาเหี่ยว หอมหอม อืม สุดยอด น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มลองทำแบบนี้มันถึงแซ่บนะครับ อืม หมูก็คงจะหิวเลย <coughs> ทั้งขมทั้งอะไรก็พอดีเลยเนาะ
อืม อร่อยครับ
มามัน
หืม
เนื้อติดมันหอมหอม เนื้อติดมันเดี๋ยวอร่อยกันเนื้อธรรมดา หัวฮะ
อืม
เอาเยอะ
อืมนั่งมาละ
น่ะ
อืม
นี่ครับ กินให้หมดอย่าให้เสียเขาบอก เดี๋ยวมันจัด ชิ้นยาวๆแบบนี้เลยครับดู อืม อืม มันช่วยๆเลย
เอ้เพราะว่าก็อันเพราะว่าเขาต้องแม่เขาเองยังขึ้นเหนือเข้า
อืม
ก็มาเรื่อง อืม
อ่าเลย สุดยอดจริงๆนะครับพี่น้องโอเคนะครับ มนชีวิตก็ได้ในต่างแดนกับเบาปังก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปกินซอยจุ๊กับเนื้อติดมันนะครับครั้งนี้สุดยอดมากๆนะครับพี่น้องถ้ารักมนชีวิตคนไตต่างแดนหรือว่า รักพวกเราก็ กดไลค์นะฮะถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ